ก็นะผมอยู่ผมใน TeamCaster TCR นะฮะ ผมส่งรูปตัวนี้ให้เพื่อนดูนะเพื่อนบอก สุดยอดมาวันนี้ผมจะมาแจกจ่าย damage ให้กับเหล่าชายๆทั้งหลายนะ มาดูเลยนะเกมนี้เป็นเกม Dynasty Warrior 7 นะฮะ มีให้โหลดทั่วไปฮะคอมเยอะแยะไปฮะแต่โหลดผิดเจอไวรัสก็เสียใจด้วยนะผมโหลดแบบเวอร์ชันญี่ปุ่นนะเสียงฟินมากผู้หญิงบอกเลย ผมเคลียร์ไป3อันเหรอผมเล่นไหนดีอะว่าผมเล่นอ้าวไปเข้า beginner ไอ้เฮียมันง่ายสุดนะฮะมาไม่เป็นไร ผมมาแจกจ่าย service เฉยๆ service นะจ๊ะ service อยากได้ก็ ดูกันเองนะจ๊ะในคลิปเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็ได้เองนะจ๊ะ service เนื้อเรื่องเป็นเกี่ยวกับ ไม่ดิผมไม่ได้เล่นฉากเนื้อเรื่องผมมาเล่นธรรมดาธรรมดาเฉยๆเป็นพวกด่านเก็บเวลฮะ ด่านเก็บเวลนะจ๊ะ ดาบใหญ่ โอ้ตัวนี้ผมจะเล่าเลยอะทรยศมาก ทรยศเจ้านายเก่า ไปอยู่อีกทีมนึงผมโคตรเกลียดเลยตัวดาบใหญ่ที่เพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ ดูเสียงดูเสียงได้แป๊บนึงเดี๋ยวไปแจกจ่าย service แป๊บ ขอขี่ม้าก่อน ไปหาตังโต๊ะก่อนไปแจกจ่าย service ตังโต๊ะเจ้าขาเอา service มาเสิร์ฟ service นะจ๊ะ ย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อ service ไร้สาระนะจ๊ะ ผู้ชายที่มีแฟนแล้วอย่าดูให้ แฟนตัวเองเห็นนะจ๊ะเดี๋ยวโดนตบกระบาลมาแล้วมาแล้วมาแล้วแจกจ่ายแจกจ่ายแป๊บ กดผิดแจกจ่าย service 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 รุนแรงมาก เกมนี้ถ้าใครอยากได้นี่เดี๋ยว คิดก่อน มันต้องแบบคนมันดูน้อยอ่ะ ไม่ได้นะต้องดูเยอะๆอ่ะเดี๋ยวผมแจกลิงก์โหลดเลยนะ บอกจริงเกมนี้คุ้มค่ามาก ผมชอบมากเลยเกมนี้ผมเล่นมาตั้งแต่ประมาณ อะไรอ่ะ ผมเล่นมาตั้งแต่ประมาณป.4 ป.3 มั้งผมเล่นมาใน Play 2อ่ะ ภาคอะไรอ่ะ ภาค 3 ภาค 3ถึงภาค 6 ผมเล่นมาหมดแล้วเนี่ย อันนี้ภาค 7เนี่ย
あんた何やってんのさ。
ภาค 7นี่เป็นอะไรที่แบบ
まったくしょうがないね。
ภาพสวยแบบเปลี่ยนไปมากนะ เปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะ บอกเลยนะ นี่ผมรอภาค 8นะ แต่ภาค 8 มันมีอยู่ในแบบอะไรอ่ะ PS Vita กับ P3 ไม่ใช่ P3 ดิ PS Vita กับ P4 โอ้ PS Vita ผมไม่มีปัญญาเลยถ้าผมไปซื้อ P4 ถ้าผมเล่น Easy ผมให้ service อีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ มา service อีกด่านหนึ่ง ขอ service อีกสักด่านนะจ๊ะ ไม่ใช่อยากให้คนอื่นหรอก ตัวเองก็อยากดูด้วยเหมือนกันแหละ ไปเลย ผมว่าไม่ขี่ม้า น่ารักกว่าเยอะ น่ารักกว่าเยอะนะจ๊ะ ไปเลยเดี๋ยวไปแจกจ่าย service วันนี้แจก service กระจายครับผม ฉาก service นะจ๊ะ ใครอยากได้อยากโดนเลยไม่ใช่ละ มาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวเก็บแต้ม service แป๊บหนึ่งนะ แต้ม service เต็มแล้ว แจกจ่ายแป๊บ แจกจ่าย ไอ้ยาบ้ามาบังทำไมวะ เอ้ย ไอเนื้อเรื่องที่ผมอ่านนี้ผมจะไม่ใส่เสียงนะ เพราะแบบว่า มันยังไงดีอะ คือถ้าแบบมันยังอัดแบบผมอัดแบบมือใหม่อะมันอัดแรกๆมันแบบมันยังไม่ได้หรอกแบบอัดไปนานๆไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดเนี่ยแบบว่า เหมือนเราเอามาพูดเนี้ยเราพูดแต่คำเดิมๆนะดูคลิปแรกๆอะไรแบบ ไอ้นี่อัดสนุกอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวพอเราแบบ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพูดแต่คำเดิมๆอย่างเงี้ยคนมันก็จะค่อยๆหดไปทีละคนทีละคน ผมก็เลยไม่ใส่เสียงดีกว่าเพราะก๊กนึงนี่แบบ 14-13 part อะ ตอนนี้ผมก็อัดเพิ่มนะรอดูกันได้เลยนะฮะผม แจกจ่าย service แป๊บ service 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 เต็มเต็มตา แหกขาด้วย ถ้าเป็นกระโปรงมันจะดีกว่านี้ ไม่ใช่แล้วมาอีกแล้วกู แสดงอะไรให้คนอื่นเขารู้ ครับ เกมนี้มันจริงมันจริงผมบอกเลย แต่ ภาคนี้เขาทำนี่รู้สึกว่า จะทำยอดขายได้เยอะกว่าภาคเก่าๆนะ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนใหม่เยอะมากเลยนะ ภาพสวยจริง PSP ก็มีนะเกมนี้ แต่ภาพจะกากกว่าหน่อย เงาก็จะเป็นแบบแผ่นกลมๆอยู่ใต้เท้าอะไรประมาณนั้น แจก service แจก service เอา service ไปกันเต็มๆเลยนะผมแจก service แจก service เอาเฮ้ย ไอ้บ้าวิ่งไม่โดนใครเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ service เต็ม service เต็มไอ้สัสอย่ามาชนผู้หญิงดิ ปอบบางอยู่ แต่เขาช้ำแล้วจะทำยังไงเนี่ย ไอ้นี่ ไม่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 ขอ service หน่อยสิขอแต้ม service หน่อย ไม่ไหวแล้วผมเปลี่ยนเป็นลิปโป้ลิปโป้เข้าสิงแป๊บ ทีเราโหด ชอบมากอาวุธนี้สะบัดแรงดี สะบัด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  เรียบร้อยครับผม โอ้ผมจะไปข้างไหนก่อนดีเนี่ยมันเยอะมากเลยแต่เอาม้าออกมาดิอ้าวม้าตายอีกเอาเจริญแล้ว ผมเรียกม้าแป๊บ ใช้จอยเรียก คีย์บอร์ดผมไม่รู้มันกดตรงไหน ไปผมจะวิ่งลงไปข้างล่างก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเพื่อนเราตายขึ้นมานี่เกมจบนะ แต่มันให้ผมไปตรงนู้นนะโอ้ผมเครียด ไม่รู้กูจะแจกจ่าย service อย่างเดียวเว้ย มันต้อง service นะเจ๊ ไป service กัน เดี๋ยวเล่นตัวนี้ผมเล่นให้อ้าว เงิบแดกแป๊บครับ เงิบแป๊บ กูไม่เงิบกูส่อง fail ไม่เป็นไรกูไม่ได้เล่นในเรื่องกูส่อง แป๊บส่องเอ้ยทุย ไปเดี๋ยวผมจะไปเล่น ก๊กสีแดงด่านแรกให้ดูพอเดี๋ยวผมพอละ อันนี้ fail ไปแจก service อย่างเดียวเผลอแจกอย่างเดียวไม่ได้ช่วยเพื่อน โอเคนะฮะ เราจะมา service ตัวต่อไปคือไม่เอาอ่ะอีนี่กระด้างเกิน สีแดงนะก๊กสีแดง ไม่เอา นี่ครับผม สองตัวนี้เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนี่คือ ฝาแฝดพัดนะผมในตัวนี้ เพื่อนผมชอบมากบอกเลย เพื่อนผมโคตรชอบอะเอา beginner ไปแล้วกันอาวุธยังกากอยู่ ผมยังไม่รู้เลยนะ service เป็นอะไรเนี่ยตัวเนี้ย รู้แต่ว่าใช้พัดแค่นั้นเอง ฟินไหมล่ะพี่น้อง คลิปนี้จัดทำโดยผู้ชายโดยเฉพาะนะ ผู้หญิงไม่เกี่ยวนะเจ๊ ไม่อยาก service ตัวผู้ชายให้ผู้หญิงดู มันหล่อเกินไปฮะ มันหล่อเกินหน้าเกินตา เข้าใจบ้างไหมฮะ หล่อเกินหน้าเกินตากูอะ finale effect คีย์บอร์ดพังแน่นอนกดที เล่นท่าเดิม อ้าวดู service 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 โกรธ <laughs> ฟินเนี่ยสัตว์ ผมเรียกมาร์กอะ กดผิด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  โอเค รีบๆทำให้จบไร้สาระเกินไปละ ในเรื่องของไม่ใส่เสียงนะจ๊ะ โอเคตัวขวานี้เราต้องปกป้องเขาไว้นะ โอ้แต่ผมก็เกลียดนะอาวุธแม่งใหญ่เกิน ภาคแรกๆมันก็แบบมันชอบทำตัวเก่าอะ และแม่งก็ตายตลอดแหละ เพราะโดนผมฆ่า กากเอ้ย ดูหนูพัดหน่อย ดูชุดซะก่อน ไม่กลัวเสื้อขาดเหรอจ๊ะเสื้อผ้าออกจะบางอ้าวซามูไรเว้ยเฮ้ย มาคิดว่ากลัวเหรอ มาโกรธก่อนขอโกรธ เยี่ยม service สุดๆ service สุดๆ service ด้วยดาบหน่อยดิ อ้าวเฮ้ยเจอพวกเดียวกันอ้าวเจอฝาแฝดตัวเองซะงั้น พี่กับน้องตายห่าแล้ว ไม่ต้องมาโอนในจังมึงอยู่อีกฝั่งกูไม่สนใจ กูขอโกรธแป๊บ จบ ฟังเสียงแล้วผมฟินใช่ไหมเนี่ย โอเคอะขอรีบไป service อีกตัวนะตัวสุดท้ายนะฮะ ผมให้ตัวสุดท้ายแล้ว นี่ตัวนี้ตัวใหม่อยากเล่นไม่เอาไม่ มา เอาใจเพื่อนกัน เอาด่านเดิมนั่นแหละ ไปเลย beginner ง่ายสุดนะ มาเลย service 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 ไม่ service มาเลย น้องคนน้องกับคนพี่นี่แตกต่างกันลิบลับเลยนะ ท่าฟันก็เหมือนกันนะ อย่าไปสนใจอะไปสน service กันดีกว่าไปดู service กัน ไป service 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 นะจ๊ะ3กด3รอบกด โอเค service อ้าวยังไม่ได้เลย ขอ service หน่อยดิ ได้แล้ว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  ถ้าไม่ฟินเลยอ่ะ ไม่สะใจไม่บิว พอแล้วพอแล้วตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว service ฝาแฝดพัดนี่ คู่นี้ดังอยู่พอสมควรนะ เช่นพวกโลลิคอนที่เล่นเกมอย่างเงี้ย เขาจะเล่น2ตัวนี้บ่อยมากผมรับประกัน เพราะมีแค่2ตัวนี้แหละที่เป็นเด็กในเกมเนี้ย ไม่เข้าใจอ่ะเอาเด็กมาทำสงคราม ไม่ได้ มันต้องมาแจก service แบบนี้ <laughs> แจก service เซเนาะ ไป เคลียร์มันจบๆโอ้ ไร้สาระไร้สาระเกินละ อ้าวเฮ้ย นี่มันใครวะเนี่ย นี่มันลูกเล่าปี่ไม่ใช่ลูกดิผมไม่รู้ว่าใครนะ น่าจะเป็นคนที่มาต่อจากเล่าปี่นะ เท่าที่ผมรู้มันนะ มา service service อีก service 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 เยี่ยม โอ้ my god เป็นอะไรที่แบบว่า ผมอยากรีวิวอีกตัว ขออีกสักตัวได้ไหม โอเคได้ขอบคุณมากนะ ไม่ให้คนอื่นบอกกูอยากเล่นเอง
俺もうかうかしておれん。
กูขอหน่อยเถอะนะจ๊ะ ขอหน่อยนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้ว
私をあまり困ら
จะเล่นผู้หญิงไม่ให้หมดตัวเลยคอยดู
私は
เดี๋ยวจะอัดไม่ให้หมดเลย service อ๋อตัวอื่นเก็บไว้ service ในเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับผม
現場が過ぎるぞ
โอเคครับ มาส่องหน้าให้ดู เอ้ยซูมหน้าดิ
君のいいところ
ซูมหน้า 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 เอ้ย ไอ้ไฮบ้า ดูหน้า ดูหน้า มันมีเกาะอยู่อ่ะแม่งน่ากลัวใช่ไหมเลย โอเคครับผม อย่าลืมติดตามเนื้อเรื่อง Dynasty Warrior หรือ3ก๊กนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะ